อ๋อ บ่ค่อยมัก <laughs> ก็มักกินแบบว่าจั่งซี้ กรอบ สวัสดีค่ะ สาวเดือนจ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า กินส้มตำครกยักษ์ <laughs> ครกที่ได้มาใหม่ล่ะจ้า ฉลอง ฉลอง <laughs> เว้าไปน้ำลายก็แตกค่ะพี่น้อง ส้มตำแบบว่าตำเอง แล้วก็อันหมูกรอบก็ทำเองนะคะ ตากจนสองมื้อสองคืน <laughs> มันจึงพองดีค่ะ เห็นบ่ ถ้านางตากแดดดี ไล่น้ำมันดี มันจิพองงามเลยจ้ะ เห็นบ่ เออ อันนี้มีเวลาเราก็ทำเนาะ สิละ หมูก็สิสวย มาเป็นพี่น้อง ป๊าด เขาได้ผักขามา ผักขางามงาม เออ ขออนุญาตเซลฟี่กับผักขาหน่อยสิ <laughs> เราสมางามแท้ อุ้ย งามเกินหน้าเกินตาสาวเดือน กินกับข้าวเหนียวจ้า วันนี้จะกินส้มตำกับข้าวเหนียว แล้วก็หมูกรอบๆ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ อู้ ฮ้อนๆๆ พี่น้อง ก็สิเว้าหยังให้ฟัง หิมะตก <laughs> หิมะตก ไล่ไปก็บ่ไป เออ ไปพุ้น ไปตกทางไทยพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อจ้า อย่าซ้ำคือเก่ากับพี่น้อง จวด พอกินข้าวแซ่บ มาเด้อ อื้อหือ ขมยังกินอยู่ติ โอ้ย มันแนวมัก <laughs> แนวมัก แนวมัก ขมปานใดก็ฝืนกิน ป๊าด ส้มตำแซ่บ ส้มตำครกใหม่ <laughs> ครกยักษ์ มีวิธีตำให้พร้อมเลยนะ พี่น้อง มาแซ่บอะ มา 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 มันนู้นตำๆ กินยามใดก็แซ่บ มาเด้อ มาปักข่อยตอนต้นคลิปเลย มา ปักปากคน ปักเนื้อ ผักบุ้ง ก็ปลาร้าต้มเอง ตำแบบชอบมาก บ้านๆ ทั้งนั้นจ้ะ มาใหม่พี่น้องเอ้ย ข้อยกำลังแซ่บ ไปรษณีย์มาส่งของ ข้อยละฟ้าวไป ย้านเขาบ่ถ่า เพราะว่าถ้าบ่ถ่า เขาก็ต้องไปเอาอยู่หม่องพุ้น หม่องทำการไปรษณีย์เขาเนาะ มาบัดแซ่บๆ ข้อยกำลังแซ่บส้มตำ มาบ่ออก นะ น้ำแคบหมูฮะ แคบหมูอะ กากหมู <laughs> เด้อ กรอบ ส้มตำก็ข้าวเหนียว แซ่บเนาะ ผักกะแยงบ้านเฮา กับ <laughs> สวรรค์ คือแบบ คนอยู่ไกลบ้านจะเข้าใจค่ะ บ่ได้กินจั่งซี้แบบ โดนเติบ แซ่บ ต้องตำเอง เฮ็ดเองทุกอย่างจ้ะพี่น้อง เพื่อสิได้อยู่ได้กิน หลายอย่าง <coughs> พอได้กินแล้วมีความสุข ต้องอิจฉาข้อยดอกพี่น้องเอ้อ เจ้าผู้ใดอิจฉาเพิ่น โอ้ยเนาะ หนามแหม ว่าข้อยเว้าโพดเว้าโพ กินต้องระวังนะพี่น้อง น้ำลายก็แซ่บ แซ่บย้อนอันนี้แหละเนาะ คำใหญ่ๆ เลยจ้ะ ตำ ตำกับผักบุ้งเนี่ยเข้ากันเนาะ ข้างมาอย่างแซ่บ แม่ใส่ก็ค่ะ สะดุ้งเลย ทรมาน ทรมานในการกิน แต่ข้อยแซ่บ ข้อยมัก ส้มตำ แซ่บครับ ข้อยลืม ข้อยมีบักกอกอยู่ ข้อยลืมตำใส่บักกอก ค้นหาเจอแล้ว ที่ตู้แช่แข็ง ไปแช่แข็งไว้ ขอชิ้นใหญ่ๆ หน่อย อ๋อ บ่ค่อยมัก <laughs> ก็มักกินแบบบางจริงๆ กรอบ ดำเป็นบางลูกบักเขือ เหลือใส่ ซื้อมาซุป ครับ ลักผักบุ้งจีนผัวมา ว่าสิผัดให้เรา ของเบิด ของแพง อากาศเน่า ทั้งอาทิตย์เลย นี่มาตกขึ้นเขา มันเก้าเดือนเป็นฝน เพราะว่ามัน <coughs> หนาวบ่พอ นี่มาถ้าหนาวอะบ่ถึงกับบ่ตกค่ะ มันก็เลยเป็นฝนเนาะ บนเขาอะขาวจนพูนอยู่ ไล่ไปแล้วบ่ไป ครับ <laughs> พ่อปากบ่บอก ไหลลงไปก่อน ตอนแรกว่าสิตำแบบบ้านๆ บ่ใส่หยัง เป็นบักเขือกับบักถั่ว อยาก แต่งสิตำสมัยใหม่เนาะ มันสมัยใหม่เครื่องหลาย พี่น้องก็ขออนุญาตเล็มให้เบิดจ้ะ จ้ะ นี่ผลงาน เอาละพี่น้องจ๋า ป๊าด สาวเดือนนั่งกินนั่งเล็ม แซ่บคักแซ่บแน่ <laughs> ผักนี่บ่เบิดเด้อ ข้อยจะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะพี่น้อง แล้วก็หมู เป็นเนื้อมันไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เดี๋ยวจะไปกิน ไปผัด ผัดใส่ผักใส่หยังก็ได้จ้ะพี่น้อง หมูแบบนี้ อย่าถิ่มเด้อ เป็นเนื้อที่ออกจากติดมันนะคะ แต่ว่าไม่ชอบกินแบบนี้ เอาไปผัดก็แซ่บคือกันค่ะพี่น้อง หาผักมาผัดใส่ ผัดใส่น้ำปลาชูรสส่ำนั้นก็แซ่บ มันหอยนิดนึง <laughs> เอาละพี่น้อง มาคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮงและมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ